อนุโมทนาท่านก็ถือใบโลกสีเหลืองนี้เดินไปที่เต็นท์ด้านหน้า
สุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียด
นะเดี๋ยวพื้นที่คุณแม่ปาล่าและคุณตาทิ นะ เนื้อเม็ดแตงนะสมเด็จเม็ดแตงเนื้อโลหะหนึ่งองค์นะหนึ่งพันบาทก็รับเป็นเนื้อเงิน ขออนุโมทนาบุญนะ หลานร้านลูกสาวทองพาณิชย์ที่ได้มาตั้งกองทุนบูรณะองค์หลวงพ่อโตแล้วนี้จงบันดาลให้ท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาละ นะขออนุโมทนาบุญ สำหรับวันนี้นะคอนเสิร์ตลูกทุ่งแห่งทัพลายนะก็จะเริ่มทำการแสดงเวลาสองทุ่ม แล้วก็จะจบที่เวลาห้าทุ่มเพราะว่าเราจะได้มาร่วม ในพิธีปิดนะงานประจำปี ในการที่จะได้ เวียนเทียนทรัพย์สินถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์หลวงพ่อโต ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะสำหรับท่านมาเป็นเจ้าภาพพระโหม เราจะมาร่วมทำบุญกองบุญกองกุศลต่างๆก็มาสอบถาม เจ้าหน้าที่ที่กองอำนวยการด้านนี้นะก็พร้อมที่จะ ช่วยชี้แจงแถลงไข เรื่องบุญส่วนนั้นส่วนนี้นะก็มาร่วมบุญกันได้ คืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายนะของงานประจำปี ใครที่มาวัดอินทรวิหารแล้ว ถ้ายังไม่ได้ถวายพระโหมองค์หลวงพ่อโตนะก็เขียนกันมาไม่ถึง นะรวมรวมกันมานะเป็นคณะก็ได้สี่สิบหกสิบหนึ่งร้อยนะรวมรวมกันให้ได้ห้าร้อยบาทก็จะได้มาอัญเชิญพระห่ม ถวายแด่องค์หลวงพ่อโตบุญที่มีเฉพาะนะที่วัดอินทรวิหารนี้เท่านั้นถ้าท่านไปวัดอื่นหรือไปทำบุญอื่นๆนะก็ไม่มีนะที่วัดอื่นสำหรับการถวายพระห่มผืนใหญ่ นะแด่องค์หลวงพ่อโตนะขออนุโมทนาบุญคุณธีรพงษ์วงศ์อินและคุณสุภาวดีห่มผืนใหญ่ นะแด่องค์หลวงพ่อโต ตอนนี้ก็ต้องนะขออนุโมทนาบุญกับคุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะมาร่วมนะปัจจัย คุณจันทนากร นะเป็นเจ้าภาพหน่อยพระป่าองค์พระโตอีกหนึ่งกองหนึ่งร้อยบาทนะก็มารับวัตถุมงคลด้านนี้ ตอนนี้ก็ว่างแล้วนะสำหรับท่านเจ้าภาพนะที่จะลง
ท่านใดที่มาร่วมพิธีนะครับ
ต่างอนุโมทนาบุญ เจ้าหน้าที่ไม่ต้องรีบนะขอให้ชัดเจน นะ เพราะว่าเดี๋ยวอนุโมทนาบุญผิดนะ ขออนุโมทนาบุญ
นะครับเรียนเชิญมาจับจองเป็นเจ้าภาพของทีมได้เลยนะครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรง นะครับเราจะเริ่มเข้าสู่พิธีการนะครับปิดกันทันที นะครับเพราะฉะนั้นมาแล้วไม่ต้องลังเลไม่ต้องรอใยนะครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับกับครอบครัวของคุณบุญมีนะครับเกิดโสดา นะครับพร้อมครอบครัว สิบนาฬิกาตรงนะครับพิธีการเริ่มเลยทันที นะครับถือว่าสิ้นสุดพิธีการในค่ำคืนนี้คือ ยี่สิบนาฬิกา นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องลังเลใจนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทรีบ
วิหารค่ะไม่ไกลไม่ไกลจากโรงเรียนของเรานี่เองนะคะจากโรงเรียนวัดอินทรวิหารค่ะ
ส่วนองค์ที่ นะ เป็นหม้อเพราะว่ามันไม่สามารถจะยก
และเด็กๆตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ
ขึ้นผ่านฐานนี้ได้
ยืนอยู่รออยู่ด้านข้างเวทีแล้วขอเสียงปรบมือ
ก็แจ้ง ผ่านคร่าวๆ
สีนะครับออกจากที่ไปขอให้บุญขอให้บุญขอให้บารมีทุกคนเปิดเปิดนะครับเปิดรับเงินเปิดรับทองตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับ กับครอบครัวของคุณพี่บุญมีนะครับเกิดโสดานะครับ
ศูนย์ใหญ่ฝาจากองค์พระองค์ใหญ่ศูนย์ที่สองสองศูนย์หก ก็กำลังจบการบันทึกชื่อนามสกุลของท่านเจ้าภาพ ส่วนท่านใดนะคืนนี้ยังไม่ไปไหน เวลาห้าทุ่มตรง แล้วก็ขอเชิญเจริญพรท่านมาร่วมพิธีและปิดงานประจำปี นะมาร่วมถวายผ้าป่า ร่วมผ้าป่าสามัคคีที่ท่านได้ถวาย
เมื่อกี้เขาอยู่ไหนไม่รู้
ร่วมกันออกแบบใจ เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและความสุขของประชาชนได้ จะร่วมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ